ครับ เรียนท่านคณะกรรมการ ทุกท่านครับ พวกผมประกวดพระปกเกล้ามา ห้าหก ครั้งแล้วนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ตื่นเต้นที่สุด ไม่รู้เพราะอะไรสงสัยพนักงาน คือมันความกระเพื่อมเคลื่อนไหวของ ขององค์กรมันมันวิวัฒนาการอยู่เหมือนกันนะฮะ ตอนปีสี่ห้านั้นดูเหมือนนายกจะตื่นเต้นอยู่คนเดียว พอสักปีสี่หก สี่เจ็ดรองนายกเข้ามากระเพื่อมเคลื่อนไหวร่วมด้วย รู้สึกเริ่มมั่นใจว่าเรามาถูกทาง ทั้งที่บางคนก็ถามกันว่าสภาเมืองต้องทำด้วยเหรอ ไม่เห็นมีในระเบียบเลย ระเบียบข้อไหนระบุว่าต้องผ่านประชาชน แต่พอได้รางวัลก็เริ่มสบายใจก็เริ่มรู้สึกไม่มีคำถาม พอมางวดนี้มันตื่นเต้นตรงที่ว่าพนักงานระดับกลางเขากระเพื่อมหมดเลยฮะ คือเขาถามกระทั่งว่าจะใส่เสื้ออะไร แล้วต้องตื่นตัวกันตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วว่าจะเตรียมตัวยังไงบางคนบอกเสื้อแบบนี้งอกแล้ว เพราะว่าใส่มาประมาณปีหนึ่งพวกเราได้รางวัลพระปกเกล้า แล้วก็ใส่เสื้อ แล้วก็ทำเสื้อสัญลักษณ์ แล้วก็เอาไปให้กลุ่มคนที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จนี้ จึงไม่ใช่มีแค่พนักงานได้เสื้อนี้นะฮะ มีทั้งภาคประชาชนอะไรก็ได้เสื้อนี้ใส่ด้วย จริงๆที่กล่าวมาก็คืออยากขอบคุณคณะกรรมการครับ สร้างบรรยากาศให้เกิดการตื่นตัวแล้วกระบวนการในการพัฒนามันก็เกิดด้วยกระบวนการตรงนี้จริงๆผมจะขออนุญาตเริ่มต้นการนำเสนอด้วยการขออนุญาตเปิดคลิปให้ดู ผมก็บอกลูกน้องให้ไปเอามาจาก YouTube ธรรมดาเนี่ยนะฮะ ใช้เวลาช่วงต้นประมาณสัก สี่ห้า นาทีนะฮะ ก่อนจะเข้าข้อมูลนะครับ เชิญเลยครับ
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองพร้อมกับตำรวจท่องเที่ยวหัวหินได้นำหมายสารเข้าจับกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวไต้หวัน หลังจากที่สืบทราบครับว่ามีกลุ่มชาวไต้หวันและชาวจีนใช้บ้านหลังนี้เป็นศูนย์กลางเปิดแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยใช้อุบายหลอกลวงว่าเป็นตำรวจพบมีการกระทำความผิดมีการฟอกเงินโดยเจ้าหน้าที่นั้นสามารถที่จะจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ทั้งชายและหญิงครับเป็นชาวไต้หวันและชาวจีนแผ่นดินใหญ่ชาวไทยและชาวพม่ารวมทั้งสิ้น สิบสี่
นะครับตามรายงานเนี่ยคือมีเด็กนักเรียนเทคโนโลยีปทุมธานีประมาณ ห้าหก คน เลิกเรียนเสร็จ ก็แวะที่ตลาดบางขันแถวปทุมนะครับเสร็จแล้วก็เข้าไปเซเว่นอีเลฟเว่นกำลังซื้อของกันอยู่ดีๆจู่ๆไม่รู้มีกลุ่มวัยรุ่นมาจากไหนเนี่ยครับภาพที่เซเว่นจับได้ถือทั้งไม้ทั้งสปาต้าทั้งมีดพกส่วนตัวแล้วก็อาวุธปืนเข้าไปซัดทั้งฟันทั้งกระหน่ำทั้งยิงสับสนวุ่นวายชาวบ้านเด็กๆวิ่งหนีตายโอลหม่านเลยฮะเนี่ยหนีออกมาหมดเลยฮะอยู่ในเซเว่น และกลุ่มพวกนี้ก็เข้าไปลุมกระทืบเขาฟันเขาทำร้ายเขายิงเขา ทำให้กลุ่มที่ถูกกระทำคือเด็กเทคโนโลยีปทุมวันบางคนวิ่งขึ้นชั้นสองบางคนวิ่งออกจากร้านบางคนหนีไม่ทันถูกฟันมีบาดเจ็บสาหัสมีถูกฟันแล้วก็เสียชีวิตด้วยเนี่ยนะครับ
กลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะคะก็เข้าปะทะกับชาวบ้านภูมิสลอนค่ะที่ตั้งด่านนะคะบริเวณทางขึ้นเขาพระวิหารนะคะเพื่อสกัดกั้นไม่ให้กลุ่มพันธมิตรนั้นขึ้นไปที่บริเวณอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารโดยทั้งสองฝ่ายนะคะได้มีการนำไม้ขวดและก็ก้อนหินขว้างปาเข้าใส่กันค่ะทำให้ทั้งสองฝ่ายนะคะแล้วก็ตำรวจชุดปราบจราจรได้รับบาดเจ็บนะคะแต่ในที่สุดกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยก็สามารถฝ่าด่านชาวบ้านเข้ามาได้นะคะเนื่องจากกลุ่มพันธมิตรมีจำนวนกว่า หนึ่งพัน คน
นะฮะเพราะว่าเกิดปีหนึ่งเก้า ผมอายุสิบสาม ไม่มีโอกาสได้เห็นภาพอย่างนี้ไปแอบซื้อหนังสือก็ต้องไปซื้อที่ สนามหลวงแล้วก็เก็บไว้จนถึงเดี๋ยวนี้ฮะภาพภาพแปลกๆแบบนี้ พวกเราตั้งคำถามกันว่า ถ้าเรารู้สึกเป็นคนไทยด้วยกันเราจะทำกันอย่างนี้ไหม แก๊ง call center นั้นหมายถึงคนในชาติเดียวกัน จะต้องโทรไปหาคนในชาติเดียวกัน แล้วหลอกเงินเขาจนหมดเนื้อหมดตัวที่มีอยู่ในบัญชี ตัวคนที่โทรศัพท์เนี่ยได้รับส่วนแบ่งไม่เกิน ห้าหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินที่ตัวเองหลอกได้ แล้วส่วนที่เหลือ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นไปตกกับเฒ่าแก่ที่ไต้หวัน ไปตกกับเฒ่าแก่ที่เป็นชาวต่างประเทศ แล้วตัวเองก็ได้เศษแบ่งนิดเดียว คือจริงๆพวกผมคงจะพอเข้าใจว่าถ้าหากผมจะโกงใครสักคนหนึ่งแล้วผมโกงเขาแสนแล้วผมได้แสนเนี่ยคงไม่แปลกคงเกิดขึ้นได้ทั่วโลก แต่พอโกงแสนหนึ่งแล้วตัวเองได้ ห้าพัน แล้วก็ยอมรับการ การให้คนไต้หวันได้เงินไป เก้าหมื่นห้าพัน เนี่ย เขาทำได้ยังไง เขาเกิดการศึกษายังไง จัดการศึกษาประเภทไหนแล้วเขาอยู่ในสังคมใดทำไมจึงรู้สึกว่ากระทำกันได้โดยที่ไม่ไม่ผิด ทำไมนักเรียนจึงวิ่งไล่ตีกันและกระทำความรุนแรงได้โดยที่ไม่สนใจว่าจะเป็นความผิดหรือไม่ มองในอีกมุมหนึ่ง ผมคิดว่าคนไล่ตีเขาก็ไม่ได้ผิด คนที่เอาเก้าอี้ไปฟาดในวันที่หกตุลาก็ไม่ใช่เป็นคนก่อความผิด ผมคิดว่าสังคมต่างหาก รัฐควรจะดูแลและอุ้มชูสังคม ให้อยู่ในสถานการณ์ที่ พวกเราควรจะมีชีวิตอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข มีวัฒนธรรมของพวกเราแล้วก็ไม่จำเป็นต้องหวาดกลัวต่อพยันตรายใดๆ ไม่ได้หมายถึงคนไล่ไล่ตีถูกไล่ตีผิดแล้วก็คนโดนตีถูกอย่างเดียวนะครับ ผมคิดว่าสังคมแบบนี้ ไม่ได้เป็นกรณีเฉพาะแต่มันเป็นเรื่องของสังคมทั้งระบบของประเทศ คราวนี้คง ขออนุญาตเข้าถึงเรื่องว่าเอ๊ะแล้วเทศบาลคิดอะไรคิดยังไงในตอนเช้าก็ก็จะคุยกันเรื่องนี้นะฮะเทศบาลคิดอะไรคิดยังไงแล้วถ้าเป็นไปได้มีโอกาสในช่วงบ่ายก็จะให้คนที่เกี่ยวข้องกับที่การทำงานของเทศบาลเนี่ย ได้มีโอกาสได้พบกับท่านคณะกรรมการเพื่อไปคุยกับคนที่ทำงานกับเทศบาลในช่วงบ่ายอีกทีหนึ่ง เชิญเข้าจอเลยฮะ อ๋อจริงๆกะค้างตัวนี้ไว้อะฮะภาพนี้เป็นภาพประกวดของเทศบาลนครขอนแก่นภายใต้ ข้อความคำว่าขอนแก่นยี่สิบสี่ชั่วโมงฮะเพิ่งประกวดไปเมื่อ สามสี่ วันที่แล้วแล้วผมไปไปมอบรางวัลแล้วผมบอกเนี่ยภาพนี้งามเนี่ยเอามาเอามาขึ้นหน่อย คือผมรู้สึกมันสื่อสัญญาณบางอย่างว่าปลาเล็กกินปลาใหญ่เรารู้สึกปลาใหญ่จะชนะ แต่ในที่สุดสังคมแบบนี้ปลาใหญ่ก็อยู่ไม่รอดครับ คนกระทำต่อเขาก็อยู่ไม่ได้ฮะแต่เพียงแต่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณได้กระทำแล้วได้ชนะเขาเพียงชั่วครู่แต่ในที่สุดมันพังทั้งสังคมไปเลยฮะไปเลย อันนี้เป็นแนวคิดของผู้บริหารเทศบาลแล้วก็กระจายไปสู่ความเชื่อของพนักงานเทศบาลทั้งหมดแล้วนะฮะ เราเชื่อว่าหัวใจการบริหารไม่เคยมีใครเถียงเลยฮะว่าการกระจายอำนาจคือหัวใจการบริหาร ตรงนี้ชัดเจนไม่งั้นเถ้าแก่แบงก์กรุงเทพคงไม่สามารถไปตีกอล์ฟที่ญี่ปุ่นได้และตีกอล์ฟที่ฮ่องกงได้ในขณะที่มีคนนับเงินให้แกวันหนึ่งเป็นพันๆเป็นหมื่นๆล้าน แต่เราขยายความต่อว่าหัวใจการกระจายอำนาจเนี่ยไม่ใช่ไปเย้ยวเย้ยวเสร็จแล้วมาลงที่เทศบาลแล้วจบ หัวใจการกระจายอำนาจคือประชาชน ในที่สุดถ้าประชาชนยังอ่อนแอประชาชนยังรู้สึกต้องมีคนทำแทนประชาชนยังต้องไปถือธงชาติจะต้องไปถือรูปในหลวงไปปิดถนนแล้วก็ขอความชอบธรรมในการเรียกร้องให้ภาครัฐดำเนินการผมคิดว่าเรื่องนั้นก็ไม่ใช่ เรื่องการหัวใจการบริหารที่แท้จริงแสดงว่ารัฐเหล่านั้นล้มเหลว ถ้ารัฐไม่สามารถทำให้ประชาชนเอื้อมเข้าถึงอำนาจของการ อำนาจของรัฐได้ ก็ถือว่าล้มเหลว อันที่สองที่เราเชื่อก็คืออำนาจประชาชนไม่สิ้นสุดณวันเลือกตั้ง เราเชื่อว่าวันเลือกตั้งเป็นวันเริ่มต้นของอำนาจประชาชนต่างหาก ประชาชนยังมีอำนาจในการที่จะคิดตัดสินใจว่าจะกระทำหรือไม่กระทำแล้วเป็นคนเลือกที่จะกระทำเอง หรือให้ตัวแทนกระทำรวมไปถึงกระบวนการในการประเมินผลและตรวจสอบด้วย หน้าที่นายกไม่ให้มีหน้าที่รวบอำนาจมาถึงแล้วก็อ้างคะแนนเสียงมากมายเหลือล้นแล้วก็ คิดเองทำเองและตัดสินใจเองได้ทั้งหมด แต่หน้าที่นายกคือจัดการความซับซ้อน โดยอำนาจยังอยู่ที่ประชาชน เมื่อคิดแบบนี้กระบวนการสร้างเวทีสภาเมือง กระบวนการกระจายอำนาจด้วยเทศบาลเล็กในเทศบาลใหญ่ ให้ชุมชนและประชาชนลุกขึ้นมาดำเนินการ เมื่อคิดแบบนี้คนขอนแก่นไม่ทอดทิ้งกันหรือกระบวนการต่างๆก็เกิดขึ้น ส่วนอันที่สามที่จะหยิบยกมาคือเราตีความคำว่าสังคมอริยะ คือสังคมที่มีความสุขคืออะไร คือผมคิดว่าลูกผมไม่ควรจะเติบโตขึ้นมาในสังคมที่ต้องวิ่งไล่หนีเก้าอี้ใครที่จะวิ่งไล่ตีแล้วผูกคอ แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าลูกผมต้องเติบโตขึ้นมาแล้วต้องถือเก้าอี้ไล่ตีใครด้วย เพราะสังคมที่เป็นสังคมอริยะคือสังคมที่เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คุณจะมีซีเท่าไหร่ก็ตาม คุณอาจจะมีแรงกิ้งในในราชการ คุณอาจจะมีเงินเดือนที่แตกต่างกัน คุณอาจจะมีเพศหรือวัยที่แตกต่าง แต่ความเป็นมนุษย์ย่อมเท่าเทียม ย่อมมีความเอื้ออาทรและไว้วางใจกัน ถ้าเราอยู่ในสังคมแบบนี้แล้วไม่จำเป็นจะต้องหวาดกลัวต่อพยันตราย เราก็จะเกิดความสุขภายใน อันนี้พอพูดถึงหลักคิดตรงนี้ เอ๊ะ แล้วยุทธศาสตร์ทำยังไงต่อนะครับ ไปเลยฮะ อันนี้อธิบายเรื่องความเป็นทางการความไม่เป็นทางการนิดหนึ่งนะฮะ อันนี้คือเหตุการณ์ที่สังเคราะห์ประมาณสัก ห้าหก ปีที่ผ่านมา หลังจากการเป็นนายกประมาณสัก หก ปี ก็เริ่มรู้สึกเลยฮะว่า เอ๊ะ ทำไม เวลาจะต่อต้านยาเสพติดต้องไปเดินถือป้ายผ้าแล้วปิดถนน เอ๊ะ แล้วยาเสพติดมันจะหายไปจริงหรือเปล่า จริงๆ การทำงานโดยระบบรัฐที่มีสายบังคับบัญชาที่ค่อนข้างจะมีแนวดิ่งสูง แล้วก็ใช้หนังสือสั่งการและใช้อำนาจในการสั่งการ มักจะใช้วิธีการเก็บแต้มในเชิงตัวเลข และใช้วิธีการที่บอกว่าฉันได้ทำอะไรไปกี่ชิ้นกี่ตอนกี่เรื่อง แต่ไม่ได้ตอบโจทย์ว่าตัวเองสำเร็จผลจริงหรือไม่ สาระสำคัญมักจะประมาณนี้นะฮะ ในที่สุดแก้ปัญหาความยากจนไม่ได้ แก้ปัญหาคอร์รัปชันไม่ได้ แก้ปัญหาขัดแย้งในสังคมไม่ได้ ตรงนี้ชัดเจน อันนี้เป็นตัวอย่างนะฮะ เป็นครูไม่ได้อยู่กับเด็กครับ แต่ว่า หมดเวลามากมายไปกับการทำ portfolio กับวิทยาฐานะ แล้วสามารถอ้างด้วยความชอบธรรมด้วยว่าขอหยุดการสอนเพื่อตัวเองจะทำ portfolio และกำลังเลื่อนวิทยาฐานะกำลังได้ดีกรีความเป็นครู ห้องสมุดมีมากมายในประเทศไทย แต่ว่านักเรียนไม่ได้อ่าน แล้วก็การเข้าห้องสมุดเป็นวาระแห่งชาติที่ตัวเองจะต้องเตรียมตัวเป็นอย่างดี เวลาดูแลคนยากจนคือเอาของไปให้ฮะเอาของไปแจกแล้วอ้างบุญอ้างคุณมากมายทั้งที่ของตรงนั้นเป็นของของหลวงด้วยซ้ำ เป็นของของรัฐบาลด้วยซ้ำแต่ว่าตัวเองคิดว่าจะต้องได้บุญคุณจึงเอาไปแจก ยาเสพติดคือการเดินถือป้ายปิดถนนแล้วก็ พอไปรวมตัวกันที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองหรือไปรวมตัวกันที่บึงแก่นนครก็ทิ้งขยะที่เป็นข้าวกล่องแจกกัน มากมายแล้วก็ทิ้งขยะเป็นตันๆแล้วก็เลิกงาน เวลาจัดงานแต่งงานก็จัดงานใหญ่โตไม่ได้เรียนรู้การอยู่ร่วมกัน เวลาประกาศการรักชาติรักสถาบันก็สั่งการให้ คนไปเข้าคิวรอร้องเพลงหกโมงเย็นตั้งแต่บ่ายสาม บ่ายสามพวกผมต้องไปรอยืนแล้วนะฮะเพื่อจะใช้เวลาประมาณสักสิบห้าวินาทีในการเสิร์ชภาพก่อนจะเข้าสู่กระบวนการของการร้องเพลงชาติประมาณสัก เอ่อสองนาทีมั้งครับ เวลาพูดถึงงบประมาณในการจัดให้เกิดความรักสถาบันรักชาติก็ไปจัดคอนเสิร์ตที่ ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเอากำนันผู้ใหญ่บ้านเกณฑ์คนให้ได้เป็นหมื่นๆหลายหมื่นคนโดยนับจำนวนคนที่เข้าไปดูคอนเสิร์ตทั้งที่เขาไม่ได้อยากดูหรอกฮะแต่ว่าด้วยกระบวนการการปกครองก็สามารถจะระดมคนได้พร้อมกับทางทหารเองก็ได้งบประมาณในการมาดำเนินการ แล้วพอร้องเพลงกันเสร็จปุ๊บ คงไม่ได้ตีกันมั้งฮะเพราะผมไม่ได้ไปงานแต่ว่าผมรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วจริงๆ ทำให้รักชาติมากขึ้นจริงหรือ เด็กกลุ่มเสี่ยงเอาไปขังไว้แล้วคิดว่าพร่ำบ่นแล้วอบรมกักขังเขาไว้ก็จะทำให้เขาดีขึ้นแต่ในความเป็นจริงยิ่งมีระบบนี้เด็กกลุ่มเสี่ยงกลับมากขึ้นแล้วยิ่งออกมากลับเก่งขึ้น กดต่อเลยฮะผมคิดว่าในความเป็นจริง ครูก็คือจะทำอะไรไม่ไม่ได้สำคัญมากนะฮะสำคัญคือคุณต้องอยู่กับเด็ก ถ้าครูไม่อยู่กับเด็กไม่ได้เรียกว่าครูฮะ ห้องสมุดน่าจะเป็นที่ที่สามารถที่จะสบายๆสามารถที่จะทำอะไรก็ได้แล้วก็อ่านหนังสือได้ด้วย พ่อแม่ลูกไปเล่านิทานกันหรือวิ่งเล่นสนุกสนานได้ด้วย